ดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะแต่งงานก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอ คิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่างหนาวหัวใจ เหงา เกินคำบรรยาย เลยเวลา เธอไม่มา รู้บ้างไหม ว่าฉันคอย กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อย ล้นออกตา คิดถึงเธอ แทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมา สักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว คนเดียว ที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอ คิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่างหนาวหัวใจ เหงา เกินคำ บรรยาย กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอ แทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากพบเธอคนเดียวคิดถึงเธอ อยากให้เธอกลับมาสักที ทุกวินาที คนเดียว ที่คิดถึง ที่รักใจ เธอคิดอย่างไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่า หัวใจ อย่าทิ้ง ฉันไว้ คน ไม่เคยดูใช่ไหม <laughs> ได้มาเจอกันงานนี้พี่หลังก็ดีใจได้เจอกันนะครับ โอ้โหเห็นน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ก็เลยให้ขี่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปด้วยกัน โอเคนะครับเพลงต่อไปของพี่หลังวันนี้ ก็เลือกมา เท่าที่ เวลา โอเค บางครั้งคนเราเนี่ย ก็ รู้ดีว่า จำเป็นต้อง ยอมคนอื่นบ้างก็ต้องยอมไปนะครับเอา คนเราแม้จะรู้ว่าการยอมนั้น ก็คือการถูกหลอก แต่ถ้าเกิดเราถูกหลอกให้ทำเรื่องที่ เป็นความสุขของคนอื่น เรายินดีครับ อยากลองใจ ของเธอ แน่นอนแค่ไหน วัดใจกันสักหน่อย ปล่อยนานยิ่งเสี่ยง ขอเพียงได้รู้ ฉันหรือเธอใครแน่จริง เพราะเธอทำให้หวั่นใจ ยิ่งวัดใจเธอยิ่งรู้ แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอต้องการเพียงหลอกใช้ ตั้งใจทำทุกอย่าง หวังดีต่อเธอ และเธอทำฉันเจ็บ เจ็บก็ยอมให้หลอกไม่เคยบอกใคร เก็บเอาไว้เพียงผู้เดียว ตั้งใจทำทุกอย่าง หวังดีต่อเธอ แล้วเธอทำฉันเจ็บ เจ็บก็ยอมให้หลอก ไม่เคยบอกใคร เก็บเอาไว้เพียงผู้เดียว เพราะเธอทำให้หวั่นใจ ยิ่งหวั่นใจเธอยิ่งรู้ แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอต้องการเพียงหลอกใช้ เพราะเธอทำให้หวั่นใจ ยิ่งหวั่นใจเธอยิ่ง อ้าว พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งอ้าว เพราะเธอ ทำให้หวั่นใจ ยิ่งหวั่นใจเธอยิ่งรู้ แอบซ่อนความหลอกลวงไว้ลึกๆภายใน เธอ ต้องการเพียงหลอกใช้ เธอ เสียงร้องที่พี่เอเสียงร้องที่พี่เอ เธอ พี่เอเสียงร้อง เธอ ต้องการเพียงหลอก ใช้ ขออนุญาต เป็นนักร้อง check sound ก่อนนะครับ ก่อนที่วงรุ่นพี่ๆจะขึ้นต่อไป <laughs> ขอเริ่มต้นด้วยการ check sound ก่อนว่าเสียงร้องชัดไหมอะไรเงี้ย ชัดไหมชัดชัย โอเคนะมือกลอง เอาตัวรอดเป็นวิธีการเอาตัวรอด <laughs> สวัสดีครับ ได้ครับเพลงที่ขอมาจะได้ทุกเพลงเลย การเดินทางของมนุษย์มีหลายวิธีนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้มาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ค่อยๆไปแวะไปด้วย กินบรรยากาศไปด้วย แต่เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ผมเดินทางโดย พลังจิต หลับตาแล้วถึงเลยครับ เพลงนี้ชื่อเพลงไวกว่าแสง ไปบินยิ่งบินยิ่งช้าล้าสมัยไม่ทันเวลา คนอยู่ไกลก็มีปัญญา เห็นหน้ากันได้ทุกเวลา F15 พาไป ไทยอินเตอร์ไว้ไม่พอ UFO ก็ไม่ทัน มันต้องไวกว่านี้ ไปแรงแสงความเร็วแสงล้ำสมัยไม่กินเวลา คนอยู่ไกลก็มีปัญญา เห็นหน้ากันได้ทุกเวลา เหมือนกับฉันไกลเธอคล้ายกับเราใกล้กัน เพียงหลับตาเท่านั้น ใจไปไวกว่าแสง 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 ใจใจไม่มีใครขวางไม่มีทางก็ไปสบาย ใจใจใกล้กันทันใจ ขอให้เปิดคลื่นรักตรงกัน คิดจะไปก็ไป คิดจะมาก็มา เพียงหลับตาเท่านั้น ใจไปไวกว่าแสง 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 กีตาร์ เต็มจอ ขอเต็ จะรอเลยกีตาร์ ใจไปไวกว่าแสง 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 ไปอย่างแรงแสงอ่อนเนื้อแสงล้ำสมัยไม่กินเวลาวับไปแวบมาเพียงหลับตาเท่านั้นใจไปไวกว่าแสง ยังวัยรุ่นกันอยู่หรือเปล่าแฟน ถ้ายังวัยรุ่นก็ลุกขึ้น วิ่งด้วยกันเลย แอลกอฮอล์จะได้ สางไปเลยรอบแรกจะได้อยู่ได้ถึงรอบสุดท้าย วิ่ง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 ไป มองดูรอบตัวเราไม่มีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนรักแสงทำอะไรวิ่งตามเดินวิ่งตามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะถามตามมาทำไม วิ่ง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 ไป ติดตามไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมาไปอย่ารอช้าไม่ถูกมา ตามใจทำอะไรคิดดูสิก็รู้ตัวไม่ได้สิ่งไหนไม่คิดจะทำแต่ไม่ทำฉันจะตายวิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่งวิ่งวิ่ง เอาไปเลยเดี๋ยว5 นาที ยังไม่ถึงเลย5 นาทีเลย เป็นตัวเป็นตนตัวเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังคึกคักหรืออ่อนอ่อน แต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ เอาแม่ slow ขึ้นอีก ขึ้นอีก เต็มทีเลยนะ เอาถึงในเมืองเลย กีตาร์ขึ้นอีก ของใครไม่ต้องห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ เสียไม่ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอมดนตรีฟัง สาบานว่าไม่เสียใจ เสีย สุดท้ายพร้อมกัน สาบานว่าไม่เสียใจ ทุกคนครับ เสียใครไม่ทางเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย รักเธอ ประเทศไทย สวัสดีครับขอบคุณมากวันนี้ที่มีมางานของพี่ดิ่งนะกลับได้เลยนะครับกลับได้เลยกลับทางเดินทางโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ พี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นใครเอ่ย พี่เป้ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณพี่เป้ด้วยวันนี้ บอกให้ผมมาช่วยงานเหมือนทุกปีเลยกับพี่ดิ่งนะครับขอให้พี่ดิ่ง เจริญ ยิ่งใหญ่ มีประชาชนรักใคร่ศรัทธาตลอดไป